เอาจริงๆรู้ว่าอยากจะกัดเวที อยากจะไลฟ์อยากจะ fierce อยากจะดูแบบอ่ะฉันไม่ดูนะเวทีนี้อยากจะด้อยค่าเวทีแต่ว่าพาดพิงไปถึงเจฟซาเตอร์ก็คือเต๋าทีวีพูลไลฟ์สดแล้วก็พูดถึงเรื่องของการโชว์ของ เอ็ม ยู สองพันยี่สิบห้า ว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะก็ต้องยอมรับว่า เอ็ม ยู เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะใช้ศิลปินคนนู้นคนนี้คนนั้นเออแต่บางคนอ่ะพูดตรงๆนะบางคนแบบชาติแบบแบบลาตินต่างๆบางทีเราก็ไม่รู้จักแต่เขาอาจจะดังโด่งดังในในท่วงของห้วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยของของแบบทวีปนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรแต่ล่าสุดนะคะเต๋าทีวีพูลบอกว่าเจฟซาเตอร์เนี่ยก็คือแบบเป็นศิลปินพื้นบ้านที่แบบขึ้นโชว์บนเวทีอ่ะขึ้นโชว์บนเวที เอ็ม ยู สองพันยี่สิบห้า เพราะว่าแบบที่ผ่านมาเขาจะใช้แบบแบบศิลปินระดับโลกเนาะก็เลยแบบอ่ะเพลงต้องระดับโลกเขาก็แบบยกตัวอย่างศิลปินมากมายอันนี้แบบแบบไม่ใช่อันนี้แบบไม่ใช่แบบว่าใช้ศิลปินพื้นบ้านรู้เลยว่าไม่มีเงินก็คือจริงๆแล้วจะกัดเวทีแหละแต่สารแนเสือกไปพาดพิงเขาแล้วตอนนี้ก็คือแบบว่าโอเคอะชาวเน็ตก็ถล่มอยู่แล้วมันเป็นเรื่องแบบมันเป็นเรื่องปกติเลยแต่จะสังเกตไหมว่าเธอเธอสังเกตสิข่าวบันเทิงที่มันเป็นแบบเนี้ยมันไม่เก๋แล้วในยุคนี้ยุคนึงเนี่ยการจิกกัดดาราการอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมันได้แต่ยุคนี้มันไม่ได้มีแบบมันไม่เป็นแบบนั้นแล้วอะเธอมาฟังที่อ่านให้ฟังดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะเห็นไหมไม่เคยด่าใครเลยมันไม่มันมันเอาไปแล้วแม่ถูกไหมมันเอาไปแล้วแต่ถ้าเกิดยังอยู่ได้ก็อยู่ไปแต่มันไม่มีใครสนใจเรื่องแบบนี้ขนาดนั้นแล้วจะด้อยค่าคนอื่นด่าเอาอีนั่นมาวิจารณ์อีนี่เป็นตุ๊ดอีนั่นก็คนคนนี้ก็คือพูดมาตลอดเวลาอยู่แล้วถูกไหมอ่ะมันมันประจวบเหมาะกันแล้วไหมมันประจวบเหมาะกับว่าเจฟเนี่ยตั้งแบบเหมือน status ในทวิตใช่ไหมใน X ใช่ไหมบอกว่าในโลกนี้เนี่ยมันในในโลกนี้มันมีจริงๆนะคนที่เกลียดคนอื่นโดยไม่รู้จักกันมาก่อนซึ่งชาวเน็ตเนี่ยชาวเน็ตชาวใจเนี่ยก็คือโยงโยงไปเลยว่าเอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกันไหมมันใช่หรือเปล่านู่นนี่นั่นนะอ่ะฮะทีนี้ก็รอดูทิศทางแล้วกันแต่ว่าคนคนนี้ทำแบบนี้มาบ่อยแล้วฉันว่าสิ่งที่เราจะทำอ่ะมันเหมือนกรณีที่ไปเนี่ยที่ไปญี่ปุ่นน่ะแล้วไปขึ้นรถอ่ะคือเขาอ่ะผลิตคอนเทนต์แบบนี้สิ่งที่เราทำได้นะไม่ใช่แค่การไม่ใช่การด่าแต่คือการที่ไม่สนับสนุนกับสิ่งแบบนี้ไม่สนับสนุนกับสิ่งแบบนี้อย่าไปสนับสนุนมาสนับสนุนฉันนี่ค่ะ <laughs> ไม่มีพิษมีภัยแค่ไม่สนับสนุนเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้แล้วแต่ถ้าเรายิ่งด่าเนี่ยมันคือการเพิ่ม engagement เพิ่มแบบ value ให้กับเขาเพราะมันตอบโจทย์อยู่แล้วสิ่งนั้นเนาะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะอืม อ่ะมันมีอีกนิดนึงบอกว่าหลังจากทัวร์ลงเนี่ยก็ เจ้าตัวเนี่ยนะคะคุณเต๋าทีวีพูลเนี่ยก็ออกมาโพสต์ผ่าน Instagram ว่าถ้าเป็นแจ็คสันหวังลิซ่าแบล็คพิงค์รู้จักค่ะส่วนคนอื่นๆไม่รู้จักค่ะพร้อมแคปชั่นว่า จะให้ทุกคน รู้จักให้ได้คงเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะดิฉันไม่รู้จักจริงๆต้องขอโทษค่ะแสดงว่าพี่เต๋าอะแก่แล้วจริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะพี่เต๋าอะแก่แล้วจริงๆคือ ไม่ได้อยู่ในยุคนี้แล้วไม่เก๋แล้วอืม มันไม่เก๋แล้วที่ไม่รู้จักเจฟเนี่ย จริงๆคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ น่ารักน่ารักคอมเมนต์มานะจ๊ะ มันไม่เก๋นะ